รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับภูเมธนะครับ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ในกลุ่มโกวิมอก็คือกลุ่มทรานฟอร์ม ที่นี่จะมี 2 สูตรนะครับ สูตรหนึ่งก็คือเป็น นาโนเอนไซม์สูตรนี้ช่วยอะไรก็คือเป็นสารโพลิเมอร์ชีวภาพที่ช่วยอะไรช่วยเรื่องของ ฉีดสูตรหนึ่งเข้าไปเนี่ยจะช่วยเรื่องของความแข็งแรงของพืชทุกชนิดนะครับ ช่วยเรื่องของเร่งการเจริญเติบโตก็คือต้น ราก ใบให้พืชเนี่ย เจริญแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ใช้ยังไงก็คือเราสามารถใช้เนี่ย ตั้งแต่ 20 ซีซี ถึง 50 ซีซีแล้วแต่พืชนะครับ ผสมกับน้ำ 20 ลิตร ตัวนี้สามารถที่จะฉีดพ่นทางใบลำต้นได้เลย ตัวนี้เป็นปุ๋ยนวัตกรรมใหม่ก็คือมันสามารถที่จะทำให้พืชเนี่ยกินได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ พอพืชแข็งแรงเสร็จปุ๊บ พืชมีความแข็งแรงเราก็จะใช้สูตรที่2นะครับ สูตรที่2เนี่ย เป็นธาตุอาหารเสริมแล้วก็อาหารรองที่พืชจำเป็นต้องใช้นะครับ ใช้เหมือนกันก็คือฉีดพ่นทางใบลำต้น พืชสามารถกินได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็จะเป็นอาหารเสริมที่พืชจำเป็นต้องใช้นะครับ แล้ววันนี้ ผลประโยชน์ที่วันนี้เราใช้ทรานฟอร์มสูตร1สูตร2ก็คือมีอะไรบ้าง 1 วันนี้ มันสามารถไปลดต้นทุนเรื่องของการใช้ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าวันนี้1ขวดเนี่ย ใช้ปริมาณเนี่ย 1,000 ซีซีนะครับ วันนี้มันใช้ได้ถึงพืชเนี่ยประมาณ 20-40 ไร่ แต่วันนี้ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับวันนี้เราใช้ปุ๋ยทั่วๆไปเหมือนแบบ ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยเม็ด 1กระสอบเนี่ยจะใช้เนี่ยปริมาณก็ประมาณ 1-2 ไร่หนึ่งวันนี้ลดต้นทุนเรื่องของการ ลดต้นทุนเรื่องของการใช้ปุ๋ยนะครับ2วันนี้ ผลประโยชน์ข้อที่2ก็คือ มันสามารถเข้าไปเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรนะครับ ปกติเนี่ยผลผลิตอาจจะได้1ตันเนี่ยหลังจากที่ใช้ปุ๋ยของเราเนี่ย ผลผลิตอาจจะเพิ่มขึ้น 1.5 ตัน 2 ตันนะครับ อันนี้ก็คือ1วันนี้ลดต้นทุนเรื่องของการใช้ปุ๋ย2เพิ่มผลผลิตนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเรื่องของผลิตภัณฑ์ก็สามารถที่จะติดต่อได้ในเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ